สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านที่สนใจใน เรื่องการพัฒนา ผลงานทางวิชาการ ซึ่งวันนี้พาท่านมาอยู่ในบรรยากาศที่สบายๆครับสำหรับเรื่องที่จะ พูดคุยกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการในระดับรองศาสตราจารย์ซึ่งจากประกาศของกพอใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมามีรายละเอียดมากขึ้น ท่านนั้นอาจจะ มีข้อจำกัดหรืออาจจะไปทำให้ท่านเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการหรืออาจจะต้องพัฒนา ผลงานวิจัยใหม่ก็ขอให้ท่านดูจากประกาศดังจากประกาศกพอที่ลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานั้นระดับรองศาสตราจารย์ซึ่งมีอยู่การกำหนดไว้ในข้อที่ ห้าจุดสอง การแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์นั้น ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นั้นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งผู้ขอต้องดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์และปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งดังกล่าวมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีอันนี้ก็ต้องสอนมานั่นเอง ข้อ ห้าจุดสองจุดสอง ผลงานสอนเพราะนั้นผลงานสอนก็ดูตาม ข้ออยู่ที่อยู่ในระบุไว้ในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็คือข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง การสอนต้องมีความชำนาญ พิเศษ ซึ่งในผลการสอนระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์มีความชำนาญ ส่วนข้อ ห้าจุดสองจุดสาม นั้นเป็นผลงานทางวิชาการ ผลงานทางวิชาการเดิมได้กำหนดไว้สองวิธีแต่ประกาศกพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะมีผลใช้บังคับตั้งแต่วัน ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนั้นได้กำหนดไว้สามวิธี วิธีที่หนึ่ง ก็คือเป็นผลงานทางวิชาการต้องประกอบด้วยผลงานที่มีคุณภาพระดับ บี บวกและมีปริมาณอย่างน้อยดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งกรณีที่หนึ่งก็คืองานวิจัยสองเรื่อง หรืองานวิจัย หนึ่งเรื่องบวกผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่นซึ่งจากสิบลักษณะนั่นเองหนึ่งรายการหรือจะเลือกกรณีที่สามก็คือเป็นผลงานวิจัยหนึ่งเรื่องบวกกับผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมหนึ่งเรื่องและบวกกับตำราหรือหนังสือหนึ่งเล่มก็สรุปแล้วทั้งสามวิธีนั้นก็คืองานวิจัยสองเรื่องบวกตำราหรือหนังสือแล้วก็งานวิจัยหนึ่งเรื่องบวก ผลงานทางวิชาการลักษณะอื่นๆหนึ่งรายการและก็บวกตำราหรือหนังสือหรือกรณีที่สามก็คืองานวิจัยหนึ่งเรื่องและ บวกผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมหนึ่งเรื่องและบวกตำราหนังสือหนึ่งเล่มนั่นเองกันเนี่ยทั้งสามกรณีเนี่ยต้องอยู่ในระดับ B บวกครับ โดยไอ้ผลงานวิจัยตามข้อหนึ่งถึงข้อสามนั้นต้องได้รับการเผยแพร่ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูลระดับชาติ ตามที่กพอ.กำหนด ทีนี้ตามที่กพอ.กำหนดก็คือกำหนดในตามประกาศกพอ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา บอกว่าข้อมูลฐานข้อมูลระดับชาตินั้นก็คือ ที ซี ไอ กลุ่มสองกลุ่มหนึ่งแต่อันนี้ระบุเฉพาะใครที่ขอระดับรองศาสตราจารย์นั้นต้องอยู่ในฐานข้อมูล ที ซี ไอ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือและอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์ อันดับแรก first author ก็คือเป็นผู้ประพันธ์บรรณกิจ corresponding author และตำราหรือหนังสืออย่างน้อยหนึ่งเล่ม ผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์อันดับแรก first author ทั้งนี้ ตามลักษณะการมีส่วนร่วมในผลงานตามทางวิชาการตามเอกสารแนบเอกสารแนบก็จะมีแบบฟอร์ม ทีนี้มาดูวิธีที่สอง วิธีที่สองเป็นผลงานทางวิชาการที่ต้องประกอบด้วยผลงานที่มีคุณภาพและปริมาณดังต่อไปนี้ กรณีที่หนึ่งก็คือเป็นงานวิจัยอย่างน้อยสามเรื่อง มีคุณภาพในระดับ A เนี่ย อย่างน้อยสองเรื่อง และก็มีคุณภาพระดับ B บวกอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง กรณีที่สองเป็นผลงานวิจัยอย่างน้อยสองเรื่องมีคุณภาพในระดับ A และผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่นอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่มีคุณภาพระดับ B บวก อันนี้ก็คือกรณีที่สองในวิธีที่สอง กรณีที่สามก็คืองานวิจัยอย่างน้อยสองเรื่องที่มีคุณภาพระดับ A และก็ผลงานทางวิชาการรับใช้สังคมอย่างน้อยหนึ่งเรื่องที่มีคุณภาพระดับ B บวก โดยที่ผลงานวิจัย ตามข้อหนึ่งถึงข้อสามนั้นต้องได้รับการเผยแพร่ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูลระดับ นานาชาติตามที่กพอ.กำหนดหรือฐานข้อมูล ที ซี ไอ กลุ่มหนึ่งอย่างน้อยสองเรื่อง เพราะนั้นนะข้อมูลระดับนานาชาติก็คือสกอปัสหรือเทียบเท่านั่นเองส่วน ฐานข้อมูลระดับชาติก็คือ ที ซี ไอ กลุ่มหนึ่ง และก็อย่างน้อยสองเรื่องที่มีคุณภาพระดับ A ผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์อันดับแรก First Author หรือผู้ประพันธ์บรรณกิจตามการมีส่วนร่วมในผลงานทางวิทยาการตามเอกสารแนบเพราะนั้นเอกสารแนบก็จะมี แบบฟอร์มว่าใครร่วมเท่าไหร่ สำหรับการเสนอขอตำแหน่งทางวิชาการในสาขาทางด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์โดยวิธีที่สองเนี่ย โดย ผู้ขออาจใช้ตำราหรือหนังสืออย่างน้อยสองเล่ม ที่มีคุณภาพระดับ A ซึ่งผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์ลำดับแรก First Author และก็อย่างน้อยหนึ่งเล่ม ที่มีคุณภาพในระดับ B บวก แทนผลงานตามข้อหนึ่งถึงข้อสามทั้งนี้ตามลักษณะการมีส่วนร่วมในผลงานทางวิชาการตามเอกสารแนบ การนำผลงานวิจัยเนี่ยหรืองานใดๆที่ทำเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อรับปริญญานั้นหรือประกาศนียบัตรหรือ เพื่อสำเร็จการศึกษาโดยวิทยานิพนธ์มาเสนอเป็นผลงานทางวิชาการตามข้อนี้จะกระทำไม่ได้เว้นแต่ผู้ขอได้ แสดงหลักฐานว่าได้ทำการศึกษาหรือวิจัยเพิ่มเติมขยายผลต่อ จากเดิมหรือต่อยอดนั่นเอง จนปรากฏความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างได้ชัด ในกรณีเช่นนี้ให้พิจารณาเฉพาะผลการศึกษาหรือวิจัยที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเท่านั้นผลงานทางวิชาการทุกประเภทต้องเป็นผลงานหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการเดิมอันนี้ก็หมายถึงว่า กรณีที่ถ้าไปทำผลงานที่จะขอรอสอไว้ก่อนแล้วเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ประกาศผลงานของระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วอันนี้ไม่ได้นั่นเอง ก็และต้องได้รับการเผยแพร่ตามหลักเกณฑ์ที่กพอ.กำหนด พร้อมแสดงหลักฐานว่าได้เผยแพร่นั้นได้ผ่านการ ประเมินคุณภาพ โดยคณะกรรมการผู้ทรงวุฒิในสาขาวิชานั้นหรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องที่เรียกว่า peer reviewer ที่มาจากหลากหลายสถาบันตามเอกสารแนบอันนี้ก็คือทุกอย่างจะต้องชัดเจนนั่นเอง ทั้งนี้อนุโลมให้ใช้ผลงานทางวิชาการที่ได้ที่ได้รับการเผยแพร่ตามหลักเกณฑ์ที่กพอ.กำหนดไม่เกินห้าปีก่อนวันที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ จำนวนหนึ่งในสามของผลงานที่นำเสนอขอกำหนดตำแหน่ง โดยผลการตัดสินจะต้องมีผลงานใหม่หลังจากที่ได้รับการ แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวนอย่างน้อยสองเรื่องด้วยนี่แหละสำคัญทีนี้มาดู วิธีที่สาม อันนี้เป็นวิธีที่เพิ่มขึ้นมาจากประกาศเมื่อปี หกสิบ นั่นเองวิธีที่สามนะสำหรับการเสนอขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการในสาขา ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมแพทยศาสตร์และสาขาอื่นๆตามที่กพอ.กำหนด ผู้ขอต้องเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการพิจารณา ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งงานวิจัยอย่างน้อยสิบเรื่องที่ได้รับการเผยแพร่ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูล quartile หนึ่งและก็ quartile สอง ของสกอปัส หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ โดยอย่างน้อยห้าเรื่องผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์อันดับแรก First Author หรือว่าเป็นผู้ประพันธ์บรรณกิจ Corresponding Author และ สองก็คือมีงานวิจัยที่ได้รับการอ้างอิงจากสกอปัสโดยรวม Lifetime Citation อย่างน้อย ห้าร้อย รายการ โดยไม่นับงานวิจัยที่อ้างอิงตนเอง และ ข้อสามมีค่า Lifetime S Index Scopus ไม่น้อยกว่า แปด และก็ ข้อสี่ก็คือเป็นหัวหน้าโครงการวิจัย Principal Investigator ที่ได้รับทุนจากแหล่งทุนภายนอกสถาบันอย่างน้อย ห้า โครงการรายถ่าย สำหรับการเสนอขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการสาขา ทางบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และสาขาอื่นๆตามที่กพอ.กำหนด ผู้ขอต้องเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการพิจารณาข้อหนึ่ง งานวิจัยอย่างน้อยห้าเรื่องที่ได้รับการเผยแพร่ ในวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูลสกอปัส หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ โดยอย่างน้อยสามเรื่องผู้ขอต้องเป็นผู้ประพันธ์อันดับแรก แล้วก็หรือผู้ประพันธ์บรรณกิจ และก็ข้อสองมีงานวิจัยที่ได้รับการอ้างอิงจากสกอปัส โดยรวม Lifetime Citation อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบรายการ โดยไม่นับงานวิจัยที่อ้างอิงตนเองและสาม มีค่า Lifetime Index Scopus ไม่น้อยกว่า สี่ และ ข้อสี่เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย Principal Investigator ที่ได้รับทุนจากแหล่งทุนภายนอกสถาบันอย่างน้อยห้าโครงการรายทาย ทั้งนี้หากคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งทางวิชาการพิจารณาเห็นว่าจริยธรรมและจรรยาบรรณทางวิชาการไม่เป็นไปตาม ที่กำหนดไว้ในข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ อันนี้ก็ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ นี้เป็นจริยธรรมและจรรยาบรรณระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นั่นเอง ตกลงได้ และผลงานทางวิชาการ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วให้นำเสนอต่อสภาสถาบันอุดมศึกษาพิจารณาอนุมัติโดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการผู้ทรงวุฒิเพื่อทำหน้าที่ประเมินผลงานทางวิชาการ ข้อ ห้าจุดสองจุดสี่ จริยธรรมและจรรยาบรรณทางวิชาการใน ในการพิจารณากำหนดตำแหน่งรองศาสตราจารย์ต้องคำนึงถึงจริยธรรมและจรรยาบรรณทางวิชาการตามที่กำหนดไว้ในข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ โดยสรุปแล้วการขอเข้าสู่ตำแหน่งระดับรองศาสตราจารย์นั้นซึ่งมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากการประกาศกพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีอยู่ สอง วิธี แต่ประกาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนั้นมีอยู่ สาม วิธี ขอให้ท่านดูรายละเอียดตามประกาศกพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างละเอียดนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและก็สามารถที่จะเสนอได้อย่าง ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ